อิหยังคือว่าในนั้นบาดนี้ บ่สู้
จักสิหนึ่งเขา
ตาย ม้อยวัน เจ้าคือบ่กินข้าวมื้อละเทื่อซะ มันจั่งบ่ทุกข์บ่ยาก คันสิเฮ็ดแนวนี้นะ <laughs> สบายดีพี่น้อง
สบายดี
โอ้ย หมากจกก็ได้พี่น้องเอ้ย
จกกับจกหัก
เตรียมสิใส่เบ็ดปลาดุก ขอให้ได้ 2 โลเด้อมื้อแลงนี่เด้อ จุกๆเลย ขอให้ได้ 2 โล เตรียมสิใส่เบ็ดปลาดุกพี่น้อง ในบ่อนเพิ่นขุดน้ำมูลมีเบิด ว่าเพิ่นใส่คู่คืนเนาะ คันฝนตกแล้วบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย คันแดดวันนี้นะใส่ บ่ได้ยังและดับหาจิ้มหายไววอดเบิด ขี้จะเดือนน่ะ <coughs> อันนี้ขี้เดือนยาวพี่น้อง คันขี้เดือนขอดนะขุดอยู่เทิง คันใส่เบ็ดกบอะขี้เดือนขอด สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน สบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย มึงเห็นยายแปรกายเมือแล้ว
เมือแล้ว
เมือตอนไหน
ไปโลด พอดีสิคนอันนั้นลง คนหญ้ามาเจ้าค่าหญ้าสอบมาร้อยอยู่
ฮะ
มาจ่ายค่าหญ้าให้กูสอบมาร้อย เอาบ่
กี้แม่ไผสิไปหลับตาซื้อบ่ สอบละร้อย
กูว่าสอบ 20 บาท เซ็นไว้ เอาลงมา หัว
สอบละร้อย เพิ่นได้จักสอบ
มันจะสิเต็มรถไถ
ป้า
มาตัดแต่เช้ากับลูก
เอาจิหล่อมาให้เจ๊ต่วนใส่ขี้ให้พี่น้องเอ้ย ซอยใส่พี่น้องบ่ไหว เพราะว่าคันเฮาสินั่งใส่มันสิบ่ได้ไปทางใด ผู้แลมืด ผู้แลสิแล้วตัวนี้
เออ
คันให้กูใส่นะ ผัดสิบ่ได้เฮ็ดหยังละบาด สิบ่ได้ไปไสละบาดนี่
กูยังว่านึ่งข้าวแลง 8 โมง
เตรียมแพ็คส่งไทยพรุ่งนี้ จะไปส่งให้แม่ค้าคนสวยที่ตลาดนัดบ้านดง เตรียมรอกินเด้อคุณพี่
2 วันฮอดบ่
เอ้ย วันประมาณวันบ่ประหัสกะศุกร์นี่แหละเฮ้ย ผู้กิโล 400 โต 600 เนาะ อยู่ตู้เฮาพี่น้องเอ้ย
ทั้งกบทั้งเขียดบ่
ปลา กบ กะปู โอ้ย
จำสิกินคุณ
จำสิกินพี่เอ้ย ขอบคุณหลายๆ
เด้อ มันไข่นี่คุณพี่ซื้ออีก
ทั้งไก่
เออ มันไข่นี่ มันกะแซ่บค่ะ มันไข่นี่
ล่าสุดยายแปรอีซีมาจ่าวขายถ่านให้เจ๊ต่วนพี่น้องเอ้ย
จ่ายขายพืชอัน
เออ ขายอัน ขายหญ้า
เอาบ่ เพิ่นว่า
เฮ้ย
เลี้ยงงัว
เว้าแล้วกะถ่านกูก็เบิดดังบาดนี้มึง เป็นเวรยายเขียวอีกแล้วเฮ้ย
เลือกเอาทางในเด้อ
ทางในบ่
ก็ให้เลือกเอาทางใน
เออ
มันจะงาม นี่แต่งาม
เลียนในบ่
เออ เลียนใน
เลียนในแล้วเลียนลุ่มบ่
บ้านเจ้ากูนี่ เนี่ยกองเราก็บ่เอา เดี๋ยวสิปลายจะออก
เอาอยู่ไส
มันจะเขียว
มึงอย่าเด็ดอันนั้นหลาย ก้นมันน่ะ เด็ดน้อยๆแน่
เด็ดน้อยมันก็อันนั้นแต่ว่าขี้มัน
อย่าเด็ดหลาย เสียดายก้นมัน
นี่นะ ก็เฮ็ดแนวนี้ แต่ว่า
เออ ขี้มันก็เป็นวิตามิน บ่ต้องเอาออกเบิด
กระดมเรา
อ่ะ เอาออก เพราะว่าดมเลยเนาะ
เรากินเบิดขี้
กินเบิดขี้เลย
เราเสียดาย หัวจิหล่อเราบ่ได้ให้ใส่ขี้เด้อพี่น้อง
มาสุดน่ะนะ 1,000 โตเฮาใส่ผู้เดียวเกือบตายพี่น้องเอ้ย ป้า เผื่อแล้ว มื้อหนึ่งนะใส่ 400 โต 500 โต 300 โต เพราะว่าสั่งกินนำเด้พี่น้อง สั่งกินก็บ่หลายดอก เทื่อละ 100 บาท เฮิงๆ ทีหนึ่ง
ยามอยากแฮงๆ พู้นเด้
ชุดนี้เอามาให้เจ้ต่วนใส่ซ่อยพี่น้องเอ้ย เตรียมแพ็คของส่งไทย โอ้ ผัวเอาลูกเมียนึ่งข้าวเนาะ จะเวิ้นเนาะเว้ย บ่เห็นลงเฮือนลงซานอันนั้นน่ะ หึ สิบ่ดอนซะบ่
พันฟืน
<laughs> พันฟืนให้เมียดัง บ่ ใส่แถวใดเกาะ นี่แถวนี้ เบ็ดปลาหั่นใด เออ พี่น้องเอ้ย
เขาได้หาบหนึ่งมื้อแล้วนี่ หาบถัง
ฮะ
หาบถังอันนี้
ลี่เขาน่ะ
ลี่เขาน่ะ
ปอ
ปลาหลายนี่นาเขา
ล่าสุดพี่น้องเอ้ย เจ้ต่วนหากะกินข้าวแลงมึงเด้อ เออ หากะกินข้าวเที่ยง 5 โมงอีหนาวมึง
ข้าวแลงประมาณ 10 โมง
ประมาณ 4 ทุ่ม แล้วสิกินเฮ็ดหยังต่วน
เอาเพิ่นมาแต่ยามเบ็ดรอบที่ 1
ละอยาก ฮะ ในบ้านหั้นแหล้ว มาให้เพิ่นใส่ขี้ให้
รอบที่ 1
โตละบาท โคก
รอบที่ 1 นั่น 10 โมง รอบที่ 2 น่ะเที่ยง
สินอนมันเฮ็ดหยังละบาดนี่ บ่อยหวาน เจ้าบ่ต้องนอน เขาว่าแนวนั้นน่ะ เที่ยงกลับมาตี 2 ไปยามอีก บ่ต้องนอน
จะเป็นลมแฮง โอ้ย สิตายแล้ว สิตายแล้ว เป็นลมใส่
คันบ่หาก็บ่ได้กิน คันบ่หาก็บ่ได้กิน ได้หมากบัวมานี่สิเอาไปให้อีซี มาเอาผลหมากเร็วๆ สิไปให้อีซี มาเอาผลหมากเร็วๆ ซื้อเลขก็บ่ถืก มาสิแม่เลข
ออกหยัง
ออกเผิงเฮ้ย กูซื้อ 30 ออก 31 สิว่าแนวใดซะ มันบ่อยากตายเป็นบ่คนน่ะพี่น้องเอ้ย สะบ่เป็นอันนั้นบุญชะตา ดวงชะตาวาสนา น่ะไสล่ะสิกินอยู่บ่เดี๋ยวนี้ หิมะ หิมะ มาไว้ แล่น ใส่บักหนึ่งน่ะ สิมาอยู่บ่บักหนึ่งน่ะ เอาไปให้มัน อ่ะ ขอ ถูหญ้าก่อน ถู ขอบใจเด้อ เว้าดู
ขอบใจเด้อ
เขาเคยได้กินน้ำเจ้า เขามา เจ้ามาแต่เขาเลี้ยวเบิ่งเจ้า
ซื้อเลขบ่ถืกบ่ต้องกินขนม
อยู่เทิงน่ะก็บ่มีผู้ถืกจักคนนะ ซื้อเป็น 10 นะ
ออกเผิง 56
บ่มีไผซื้อเผิงอันข้าง
บักหำพันน่ะ
พันเพิ่นบ่เพนี่ได้บ่
ออกเผิง
เพแบบพันว่าเพนี่ได้ใช่
มันพันว่าเป็ดนะ เป็ดนั่นมาปลุกเฮา พันกลางคืน มันเป็ดมันก็ห่านเนาะ 03 43 83 กูซื้อ 03 กับ 30 มันออก 31 ใช่ได้ซะ
ใช่แล้ว ผีบอกคนอีกแล้วผีบอกคนอีกแล้ว
เมื่อยเด้ ผีบอกคน คนบอกขึ้น
ข้างล่างเด้ หึ ข้างล่าง
กะ 31 ยังวะ
ข้างบน
กะ 56 356
บ่มีไผถืกจักคนอยู่เทิงเลย ไปเจอ
โอ้ย
มีไผ
จังมาอยากบัด
กูเตี้ยนะ
กูเบิด
ซื้อเบิด 360 กูสิถืกอยู่ 10 บาทมื้อแลง กูพันแต่กาดกูได้เงิน ถืกแดกเลย ซื้องูเห่า
กูเบิด
ซื้อกบ
กูเบิด 100 กว่าบาทดีนะ บ่ได้ซื้อหลายหยังวะ 100 กว่าบาทก็เสียดายพี่น้องเอ้ย อยู่งวดหน้านี่มึงยังเหิง กูสิไปซื้อ
สิถืกเลขอยู่เพิ่นว่า
กูบ่ซื้อแล้วงวดหน้านี่ โอ้ย เสียดายเงินเสียดายคำ เออนะ ดาดยังวะ สิบ่ซื้อแล้ว ดีแต่มัน 2 เดือน เดือนหนึ่งออกสองเทื่อ
มือคือเลข
เซาเจ็บแหละมัน
ไข้แน่แล้ว
ไข้แหละ เออ คันบ่มีเงินฉีดยาแล้วพอแฮงเนาะ บ่ไข้ได้เนาะ หลายแท้วันอันน่ะ เก็บนะแม่ผู้น่ะผู้
บ่หลายอยู่
พวกอยากตายไปให้เมียสั่งโลงศพ
โย่เฮ้ย
พี่ พี่ พี่วัน พี่ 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 นั่นน่ะ น่ะคือบ่เอานั่นน่ะ
เสียงดังปวดเลยเนาะ
ไปยืมเงินไปอีกว่าซั่น <laughs> นี่นะหมอจัดยาถืกเนาะ แม่นเบิดเป็นพันบ่บ่ฮะ เที่ยวหาหมอน่ะ หัว บ่ดีก็ตายตั๋วคน ฉันก็เลยสิมีหมอให้ไปหาเนาะ
เอายากินเนี่ย
พี่ ควายมันอยู่ข้างพี่
อันนะ เอาไปชุดช่อง
นี่เนี่ยมัน
อุ้ย ห้าม
อิหยัง
ตื่นเบิด
อิหยัง
นี่คางคก เอาไป
ป้า ตัวบักใหญ่
คุณเด็กนั่น
ไผผ่าเห็ด เอาคางคกไปสูดเหล็ก
ไปแล้ว
ซับถิ่มแหน่วัน
บ้าติ
บ่ นี่ว่าเอานี่นะ
ไปซับอันนั้นสิคน
พี่น้อง กบใหญ่ เอาบ่ เอาไปอันน่ะ เอาไปปะแป้ง เลขลาวมื้อแลง ปู้ สิให้นำเลขลาวอีกบ่มื้อแลงน่ะ ตายสิบ่มีเงินแท้ เลขยายแปรก็บ่ออก เลขอีต่วนก็บ่ออก อาโก้ย คันเฮาบ่นำนี่ออกได้ตั๋วลี เออ แนวนั้น จังว่า
โอ้ย
เพิ่นก็ซื้อ 30 คือกัน
โอ้ย คันมันถืก
เพิ่นออก 31
ถือมันยากเนาะ คันมันถือ คันนั้น คันจับก้นไอ้นี่นะ ยังเครื่องอยู่ ปาบๆ อยู่ บ่นั่น
คันจก คันก้นจกนะ เครื่องปาบๆ อยู่
มันเจาะอันนั้นเจาะ
เอ็นผิก หึ คางคก
ก็อยู่แถวหมู่นี้แหละ
บ่ได้ค่อยอยากเห็นได้เนาะ คางคกเนาะ
บ่มี
ปุกไปซับมันซะเด้อ
นี่นะ
ของมึงหั่นแหละ
เอาไปทางไหนวะ
มันไปใส่เขากองผู้เด้ ผู้อยู่กองพื้นผู้
นี่นะ ปีนท้องมึงแล้ว
อย่ามันเป่งยางใส่
โอ้ย
เป่งยางใส่ตาสิบอดซะ
เฮ็ดไปเจอได้
มาปิ้นนะแม่วัน ปิ้นดู ปิ้นดู
อิหยัง
ปิ้นท้องมาดู โอ้ <laughs> เข้าตารางเรียบร้อย เจ้าว่าเลขกันออกมื้อแลงบ่จ๊ะอ้าวออกกบแล้วต่วนมื้อแลง24
ไปโทรมาเลย
เยินบ่ขึ้นรถแล้ว
6 โมงพูด
ขึ้นรถมื้อแลงบ่
ยังเงิน
ผู้ได้ปัญหากระดอกกระดี่อะแท้ ผู้เสียงกากกาก
ยังเงิน
มึงโทรมายังเอิญ บ่มีเวียกหลาย สิมาแล้วยังโทร ขึ้นรถแล้วบ่ พา บักพาไปนำแม่บ่แม่สิไปเล่นไปบ่ ไปสิไปซื้อขนมให้เลยอยู่เทิงพู้ มาคันสิไปนะ
ไปขอบใจเด้อ
มาขึ้นรถนี่ มาไหมมาไหม มาขึ้นรถไปนะแม่กลับมาจังสิมาส่ง
กูให้5 บาทมื้อเช้า
ไปบ่
คนละ5 บาท
เท่าตัวเอาให้5 บาทบ่เช้านี่นะไปซื้อกินหยัง
บ่มีจักกีบจัก
ไปซื้อกินหยังมื้อเช้าเนี่ย
ยังเงิน
มื้อแลงเลขออกหยังเลขลาว มื้อแลงเลขลาวออกหยัง
ใส่กิโลให้แม่ท่าน
บอกแม่ดู บ่ฮู้บ่ฮู้
โอ้ยมาจังซื้อ
ไปตัดผมทรงใหม่บ่คือมีแต่ผมลาบซาบอยู่นะ ป้ามึงบอกค่ายปะโทติ
ซี่เมื่อไรก็สั่งไปแล้วเขาก็
ฮะ คือมาแหมบแต่หูดังน่ะ หายใจได้บ่ บ่พาบักผ้าหรือบักปลาตัวนี้
ใส่ไปให้เอื้อยทั้ง
ฮะ
ส่งไปนะ
บักผ้าบ่ตัวนี้มึงซื้อผ้าบ่ฮัม
ไปไปไป
โทรหาพ่อพูด
ไผตัดผมให้น่ะ
เด้อ
ฮะ
แล้วก็เอาเตียง
ไปตัดอยู่ไสผมน่ะ สิไปนำแม่อยู่บ่
มันก็เติมน้ำมัน
อุ้ยสิไปอีหลีตัว มันสิไปนำกูเด้อตัว เดี๋ยวแป๊บนึงให้แม่ถ่ายคลิปแล้วก่อนแม่จังสิไป
มันหิวเด้
เดี๋ยวสัมภาษณ์อีเอิญก่อนมันขึ้นรถแล้วบ่
เออได้แม่ทอดถามมึงขึ้นรถแล้วบ่
มึงขึ้นรถอยู่ไสมอสิด
รังสิต
ล่างซีดพู
ให้พ่อมึงโทรหาพ่อพูดโลดเติมน้ำมันให้พ่อพูด
มึงจะให้อารมณ์ยังไปหับอันน่ะกูขี้เดียจเจ๊ใหญ่โอ้ย
มาแล้วก็เอาเตียงมาเลย เตียงอีแคทนั่น
เตียงอีหยัง
ซื้อเตียงกันจิตโลด
โอ้ก็บ่ซื้อเตียงกูอยู่ในเฮือนน่ะ
มึงบ่บอกมัน
เอาไป
บ่ได้ยังมาให้กูน่ะ จับมาดู จับมา อ้าวบ่ได้หยังไปเท่าได้เถื่อบ่ได้หยังมาผากูจักเถื่อ
เธอเถื่อหาทำงาน2 เดือน
โพดโพ โอ้
จะได้อีหยัง
ห่วยของกรุงเทพเลยกางเกงในก็ยังดีแล้วตัวหนึ่ง
อืม
สุดนอนก็ยังดีแล้วเฮ้ยเนาะ
โอ้ยเก่ง โอ้ยอยากไปทำนี่ดิ
ของกรุงเทพเฮ้ย บ่
อยู่ปากช่อง
ห้องปักสองของลาวกูบ่อยากอ้ากูอยากได้อยู่ห้องกรุงเทพ
โอ้ยอยากไปทำนี่เก่ง ตัวนึง
อ่ะสิไปเลย มันสิค่ำ ไปก่อนมันสิค่ำ ไปเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ไปหำ มาขึ้นรถ
อีหยัง สิไปนำ
สิไปนำ เออ แน่ลืมหมวก ไปเอาหมวกให้แม่แน่ อยู่คารถพู้น
ไปนำมึงนี่เนาะ
<laughs> มานี่เลยเนาะ สิไปนำพี่น้องเอ้ย
ไป
มา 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 สิไปนำ ครั้งแรกได้นี่เนาะ บอกเลขแม่เด้อ